เอาละครับท่านผู้ชม เที่ยวที่8นั้นโรยตัวมาช้าๆครับ ถือว่าไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆตามสายน้ำฮะ ไหลลงมาเรื่อยๆเป็นเที่ยวที่8ครับเจ้าแม่แพงศรีเมืองร่องน้ำแดงอินแปลงร่องน้ำเงิน เอาละครับตั้งลำเรือตรงๆ กำลังล่อพายครับ ดูธงครับท่านผู้ชม ขณะเดียวกันธงเขียวยังไม่สะบัดฮะ คิดว่าไม่ถึงครึ่งนาทีฮะ เหลือคงจะทะยานออกมา
ตอนนี้ท้ายเรือเริ่มแกว่งเพราะพายุลมแรงครับ ต้องตั้งเรือให้ลำ ตรงซะก่อน จุดสตาร์ทถึงจะปล่อย แสดงว่าเรือทั้งสองลำมันรักกันมาก เอียงไปทางเดียวกัน เสื้อสีแดงล่องน้ำแดงก็คือเจ้าแม่แพงศรีเมือง ส่วนเสื้อสีเหลือง ล่องน้ำเงิน ฝั่งกาฬสินธุ์อินแปลงครับ สู้เขาอินแปลงไว้ยังไง
ออกมาแล้วจ้า
เอา
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋ามาดูให้ดีนะครับว่าไงเจ้าแม่อินแปลงแผงสีเมืองแล้วว่ายังไงเจอกันวันเที่ยวนี้ว่ายังไงเจ้าแม่แพงสีเมืองนั้น
เอาละครับท่านผู้ชมเจ้าแม่แพงสีพยายามเบียดเสียดเหียดขึ้นมาถึงเส้นกลางโอ้ยถึงเส้นนี้ทีไรหัวใจจะวายตายทุกทีพี่น้องจ้าแพงสีขยับจี้แพงสีขยับจี้ว่ายังไงว่ายังไงแพงขยับนี่ขยับจี้จี้ห่างๆจี้ห่างจี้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 มาจี้จี้แม่จะใช้มีดจี้ระเบิดจี้ปืนจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า
เอาละพี่น้องมาดูครับเที่ยวที่8เจ้าแม่แพงสีเมืองกับอินแปงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะจับใส่กันมาแบบเต็มๆไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้โอ้โหแข่งกันมาแบบความเผลอเกินสมันเกินกับหัวกลางท้ายเสมอเอาว่ายังไงอินแปงว่ายังไงอินแปงแพงสีแพงสีแพงสีเมืองกดหนีไปนี่แต่แล้วอินแปงก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับตอนนี้ว่ายังไงอินแปงเริ่มขยับมาเจ้าแม่แพงสีเมืองว่ายังไงเริ่มเบียดเริ่มบีดเริ่มกี้แล้วมาเริ่มขู่ขี้สูสีจะกอดคอหอมแก้มกันเข้าเส้นชัยได้หรือไม่ได้ต้องดูให้ดีว่ายังไงว่ายังไงอินแปลงว่ายังไงอินแปลงเจ้าแม่แพงสีเมืองเริ่มขยับสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
บา ขอบคุณเจ้าแม่แพงสีเมืองที่ออมมือให้อยู่
เชียร์ ให้จนน้ำแตก ให้จนน้ำแตก ให้หัวเรือแหวกพุ่งเข้าเส้นชัย ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพาย ระหว่างเรือเจ้าแม่แพงศรีเมืองร่องน้ำแดง กับเรืออินทร์แปลง ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือเจ้าแม่แพงศรีเมืองเป็นฝ่ายชนะค่ะ